สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาประมาณ สี่โมงกว่าๆนะครับ ก็ดื่มกาแฟร้อนนะครับ ดื่มกาแฟร้อนนะครับ วันนี้ปกติโอ๊ตจะดื่มกาแฟเย็นนะครับ ก็เป็นกาแฟนี่เลยครับ ที พี Coffee ของบริษัทมนโอนโฮมซับของลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ดื่มระหว่างวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปเบาๆนะครับ ระหว่างวันก็คือโอ๊ตก็จะมีอ่ากระบองเพชรนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ก็ส่วนลอยฟ้าของโอ๊ตก็อยู่ที่ระเบียงบ้าน เล็กๆ มุมเล็กๆ ตรงนี้นี่เองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีกระบองเพชรที่ เน่านะครับ เสีย นะครับ แล้วก็ตายไปเลยนะครับ ก็เหลือ นิดหน่อยนะครับ อาจจะยังมีชีวิตอยู่ที่สามารถเลี้ยงมันต่อไปได้นะครับ แล้วก็หนึ่งกระถางนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งกระถางก็คือกระถางนี้นะครับ คือ ตอนนั้นโอ๊ตอ่าปลูกกระถาง กระถางนี้นะครับ ปลูกสามพันพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีพันธุ์ที่ตายไปเพราะว่าอาจจะน้ำเยอะจนเกินไป นะครับ อันนี้ก็ ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็จะปลูกกระบองเพชร นะครับ เหมือน อ่าย้ายกระถางนี้นะครับ ก็นำออกนะครับนำต้นกระบองเพชรออก นะครับ แล้วก็ อ่าเมื่อวานนะครับ โอ๊ตก็ไปที่หลังบ้านนะครับ ว้าย <laughs> ตกกระจาย เอา อ้อยลืมไปว่าเอาวางไว้ตรงนี้ ลืมดูนะครับว่าเอากระบองเพชรมาจากห้องน้ำข้างล่างนะครับ ก็ตายเช่นกันนะครับ อีกต้นหนึ่ง อ่ากระบองเพชรอันนี้ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราทำการถอนรากถอนโคลน อ่าก่อนนะครับสำหรับกระบองเพชรสามต้นนี้ นะครับ มันก็จะมีต้นบางต้นที่ตายแต่ว่าโอ๊ตก็ไม่ถอนไม่ถอดมันทิ้งนะครับ เพราะมันก็ยังดูสวยงามอยู่นะครับ อ่า แล้ววันนี้นะครับโอ๊ตอยากจะยกตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันโล่งๆ ซึ่งสามารถเอาเก้าอี้ตัวที่โอ๊ตนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ย้ายมา ตรงนี้ได้ปรับกันปรับเปลี่ยนนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะถอดอุ้ย เน่าเละมากเลยนะคะอ้าย อืมสภาพน่ากลัวมากนะครับ อุ๊ฟเอาออกเลยนะครับ ออกทิ้งเลยนะครับ ส่วนไอ้ที่เปื้อนนี่เดี๋ยวเอาไว้ล้าง อันนี้ อันนี้นะครับ กระบองเพชรพันธุ์นี้ มันจะมันเล็กๆนะครับ เห็นมันเล็กๆแบบนี้แต่หนามปักมือแล้วแบบ ถ้าไม่ออกนะครับ จะเจ็บอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ เฮ้ย มันมีอันเล็กๆด้วยนะครับ แต่อันเล็กๆนี่ยังไม่ตายนะครับ คือบางอย่างมันก็รดน้ำ แล้วก็ดูแลยากนิดนึงนะครับ ด้วย รูปลักษณะของกระถางนะครับ อันนี้ก็รดน้ำค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันเล็ก เล็กนิดเดียวนะครับ เอ๊ะ จะเอาอะไรมาใส่แทนตรงนี้ดีเนาะ อ่า ให้มันเหมาะสมนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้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 นะครับ ที่จะเปลี่ยนกระถางใหม่ นะ เอ้ย เปลี่ยนต้นใหม่ แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกมีอีกตัวหนึ่ง อ่า ที่หลังบ้านโอ๊ตนะครับ โอ๊ตก็ไปเจอตัวนี้มานะครับ อันนี้นะครับ โอ๊ตก็กะว่าจะ เปลี่ยนกระถาง หากระถางแถวนี้แหละครับ มันก็จะมีกระถางที่เกินมา ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มีกระบองเพชรที่อยู่ข้างในนี้ มันผ่าเรา เอ๊ะ หรือว่าดึงออกมาได้เลย ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าดึงได้ก็จะดึงเลยนะครับ อ๋อ ไม่ได้ มันยังมีความ แน่นอยู่นะครับ ก็เอาไว้เป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ มันต้องโยกย้ายนะคะ มันเอาออกมายังไม่ได้อุ้ย อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าลิ้นมังกรนะครับ ก็จะมีกระถาง แถวๆนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะหาดินมาปลูกนะครับ อืม กระถางทรงมันเตี้ยไปนิดนึง ต้องเป็นกระถางทรงสูงนะครับ มันจะมีอันนี้อันนึงนะครับ ต้นเก่ามันตายแล้วนะครับ ก็ จะมีกระถางว่าง อ่า เป็นอันนี้ละกัน อันนี้ใส่อันนี้ นะครับ ส่วน แล้วโอ๊ตก็จะไปไปได้ ไปเอาที่หลังบ้านมานะครับ อุ้ย ไม่ถึงขั้นว่ามีโรงเรือนเพาะชำนะครับ นี่นะครับ ก็เอาใส่ถ้วยทานอาหารมาเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ เราน่าจะปลูกกับตัวนี้ได้หรือเปล่าเนาะ มันก็จะมีกระถางว่าง แต่ว่าปกติแล้ว นะครับ โอ๊ตจะใช้กระถางสีขาวนะครับ ก็ยังมีกระถางสีขาวว่างอยู่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ นะครับ นี่นะครับ โอ๊ตเพาะชำไว้ที่กระถางหลังบ้านนะครับด้วยทรายแล้วมันก็จะมีรากเล็กๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มันเกิดรากขึ้นมานะครับก็ เป็นการขยายพันธุ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่กระถางใหม่ได้นะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้ว จริงๆแล้วอยากจะได้ เดี๋ยวขั้นตอนการปลูกนะครับอาอาจจะไม่ได้ถ่ายทำเป็นคลิปนะครับก็จะ ปลูกเสร็จแล้วโอ๊ตจะถ่ายหน้าปกนะครับมั้ง ตัวนี้นะครับแล้วก็มีกระถางสีขาว ตัวนี้ อันนี้โอ๊ตจะเอาใส่สามคือสามอันนี้นะครับไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับมีสีเผือกสีขาวนี้แล้วก็สีเขียวแต่ว่าอันนี้จะเป็นพันธุ์อีกพันหนึ่งเป็นพันธุ์แนวปะการังนะครับ แต่จะเอามาปลูกไว้ในกระถางเดียวกันนะครับเพื่อเราจะได้รุ้นนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับก็เป็น สามพันนะครับที่โอ๊ตเอามาปลูก ด้วยกันนะครับ คือดูแลง่ายมากนะครับกระบองเพชรพันธุ์นี้ ใส่น้ำนะครับรดน้ำน้อยหรือมากมันก็อยู่ได้นะครับ จะไม่ค่อยเน่านะครับถ้าสมมุติว่าใส่น้ำ รดน้ำเยอะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอย่างที่โอ๊ตอยู่ที่ละข้างล่างนะครับ ก็โดนฝนตลอดเวลานะคะบางที น้ำฝนมันก็จะเยอะจนเกินไปนะครับแต่มันก็ ไม่ตายนะครับ อันนี้ก็ทนสภาพมากนะครับ เพราะว่า รดน้ำค่อนข้างบ่อยนะครับ อ่ะ ก็อ๋อจะมีกระบองเพชรอีกพันหนึ่งนะครับมันมีชื่อติดมาด้วยตอนซื้อนะครับ ชื่อประมาณนี้นะครับยาวเลยทีเดียวแล้วมันจะมันจะตายแล้วนะครับคอมันหักเลยทีเดียวมันน่าจะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วก็ด้วยความที่โอ๊ตอาจจะ อ่าลดน้ำเยอะจนเกินไปนะครับอันนี้โอ๊ตก็จะ ทำการปิดกระถางนะครับ อืม อันนี้ก็ เอ้ยแต่ว่ามันมันเยอะมากนะครับถุงมือเดี๋ยวไปหาถุงมือมาใส่ก่อนนะครับ อ่าหรือว่าเราจะหาผ้าอะไรมาแล้วก็เดี๋ยวปลูกนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้นะครับที่โอ๊ตจะทำการปลูกใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปนี้ก่อนขึ้นไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวโอ๊ตก็จะจัดบ้านนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับมาพบมาเจอมาเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าแล้วก็ไลฟ์สดหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety